เคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่อง BILLY FF นะครับเนาะคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืน AK นะครับ เป็น AK ตัวนี้เลย AK ขาวเนาะ damage 2อัตราการยิง1ลด magazine แล้วก็ AK อัพเวลผมยังไม่มีนะ AK อัพเวลตัวนี้ ผมรู้สึกว่าผมจะมาไม่ทันนะเพราะผมเลิกเล่นไปพักนึง เนี่ยตัวนี้ผมมาไม่ทันนะ อันนี้มันจะเป็น damage 2ไม่ใช่ damage 1แล้วก็อัตราการยิง2แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ ลดความเร็วเคลื่อนที่ลง1หรือ2ครับเมื่อกี้นะตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ ถ้ามีเราก็จะน่าจะได้เติมเพชรสุ่มกันทีเดียวนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ
มาร์กไว้อยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงสกายเยอะแยะข้างในอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว โอเคเห็นแล้ว มีตีนมีตีนมีตีน มีตีนมีตีน
มีตีนขึ้นมีตีน
มีคนดีดมาแน่เลย
บนหลังคาบนหลังคา
มีอีกตัวนึง
หมดหมดหมด
เนี่ย
เฮ้ยกระสุนหมดพอดี
วิ่งมาเจอพอดี ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ใคร
พี่มีไอ้วอเก้านะ
ชิปเนี่ยว่า
ไอ้ซองแมงงอดมันโกงอยู่นะ
มีตีน
มีตัวมีตัวเด้อมีตัว
ที่หนู
skill cooldown
ที่รักโดดลงไปแล้ว
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
หนูยิงอีกตัวหนึ่งอยู่เมื่อกี้ที่มันโดดลงมาจากบ้าน เมื่อกี้เห็นใคร โอ้ยจริงด้วย
ดาวดาวดาว
พบศัตรูแล้ว
Triple kill.
ไหนมีตัวเนี่ยบ้าน L บ้าน L ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่เนี่ยใกล้ๆเนี่ย เอาไปไหนแล้วเสื้อขาวเมื่อกี้ นู้นมันวิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
สองตัว คนอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงบ้านโรงพยาบาลบ้างโรงพยาบาลโรงพยาบาลเห็นไหม
โรงพยาบาล
เอ้า
โอ้ยนี่นะ
บนหัวเนี่ยบนหัวเนี่ยนะระวัง
อยู่ มันอยู่บ้านแอลที่รัก
บ้าน L บ้าน L
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง ชุบกันละ
โอ้
หมดพี่หมดหมดหมด
Quadra kill.
อยู่ไหนวะเนี่ย ชุบได้ไหมนะสุสานมีนะ
Dominating.
พบศัตรูแล้ว
ไอ้ดาววะเนี่ย
บนป้ายนะพี่บินมีบนป้าย
หาทำเลเล่นก่อน โอ้โหเกือบดาว
Unstoppable!
มีนะเพื่อน เอาแชมป์เหรอ เกมตึง